หาวหันสบายดีป้อแม่ปี้น้องเม็ดจุผู้จุคน ปี้น้องเอ้ย ได้มาเน้อ กินมังวาน้ำไอโอน่ะเด้ พอดีไปหาหนอแล้วก็ย่างมากลางตางแล้วมาจวบนักเฮียนไปเอามังวามา สะเหอสีหน่วยเด้ ฮอดยามนี้ได้กินเนาะมังวาน่ะ ปี้น้องก็เคยกินอยู่กว่ามังวาน่ะ นักเฮียนสะก็ฮักแต๊ฮักบาลอไหลตะหังสะก็มาตอนเอเด้ ฮอดยามตะหังสะก็เอามาหากินดอก ปี้น้องเอ้ย ได้น่ากินตึกคืออีหวานนี่ตึกอีเด้ กวางมันมีทักเถินซา แหลงจิตๆ ไอหอมตึงๆ มาแล้วเจอป้ออา ปี้น้องก็เคยกินอยู่กว่ามังวาน่ะเด้ อยู่กวางมันมีทักเถินมีตุงซา ไอโอก็บ่ได้กินเฮิงเอแล้วลอ มาฮอดปี้จึงได้กินถ้วยเด้ ฮอดยามนี้ได้กินดอก
ปี้น้องเอ้ย ได้มาเน้อ กินมังวาน้ำไอโอน่ะ ไปหาหนอมามั่งมาแล้วก็ไหลมังวามาสามสี่หน่วยเด้ มังวาเด้ จันตึกมังวากันแน่ มึงตรงมึงตึงอยู่ คักตึก เดี๋ยวนี้ไอโอป้อเรียกอะไรอยู่กวางมันมีตุงใส่เลยพี่น้อง คักตึก อืม หวานดีตึกพี่น้อง อืม อยู่กวางมันมีตุง คักตึก ให้นางฝ่าหมอเนาะ แล้วก็กินมังวาก่อนนี่ อืม มาเลยเปาะ หวานดีตึกพี่น้อง โอ้ย อยู่กวางมันมีทักเถินมีตุงสันแจบตึก อืม เคยกินอยู่อ่ะมังวาก่อ ก็หาคือมะเดื่อน่ะ แต่ว่าต่างกัน มันใหญ่กว่ามะเดื่อ นี่ แจบตึกพี่น้อง อืม เฮ้ย อืม อืม พี่น้องเนี่ยมีตุงซะ คำข้างน่ะ หวานดีตึก แดงจิ๊ดๆ แต่ นี่ก็ปีหนึ่งจั่งได้กินเทื่อหนึ่งเทื่อมา นี่ก็ กินมะเลือเออมะงัวแม่นมะเลือเนี่ย ปีอ้ายมะงัว นี่มีตุงสะทักเถินสะคับคักนั่น อืม มันมาเป็นเป็นพี่น้อง <laughs> อืม คักตึก อืม วันนี้เอาไว้ไว้กินกระจาม เอาหันมันยื่นวันนี้ก็กินเนาะ